การทำโฆษณาบน Facebook ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงแค่เราได้เรียนรู้โครงสร้างของโฆษณาแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปกำหนดวัตถุประสงค์ หรือว่ากำหนดสิ่งต่างๆ ให้ตรงกับโจทย์ของธุรกิจของคุณได้เลยทันที เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราลองมาฟังสรุปสิ่งสำคัญจากวิชา Facebook Advertising กันดีกว่าค่ะ โครงสร้างโฆษณาบน Facebook สำหรับคนที่อยากจะทำโฆษณาบน Facebook เนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรู้นะคะ โครงสร้างโฆษณาบน Facebook จะเริ่มต้นด้วยระดับที่ หนึ่ง ที่เรียกว่าแคมเปญค่ะ แคมเปญเนี่ยเป็นระดับที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาแล้วกำหนดวัตถุประสงค์ได้ว่า คุณอยากจะให้โฆษณาตัวนี้มีวัตถุประสงค์เป็นอะไร โดยเขาจะมีกลุ่มวัตถุประสงค์มากมายให้เลือกนะคะ เช่นกลุ่มที่เป็น awareness มุ่งเน้นการสร้างการรับรู้ หรือ consideration นะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของการหาคนที่สนใจ และท้ายที่สุดก็คือการสร้าง conversion นั่นเอง มีกลุ่มวัตถุประสงค์หลากหลายให้คุณเลือกมากๆนะคะ สามารถเข้าไปเลือกให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการได้ และนอกเหนือจากนั้นในระดับแคมเปญนี้คุณสามารถควบคุมงบประมาณได้ด้วยค่ะ ว่าอยากจะให้โฆษณาของคุณเนี่ยใช้งบประมาณไม่เกินเท่าไหร่ ถัดลงมาใน step ที่ สอง นะคะ ระดับแรกเรามีแคมเปญแล้ว ระดับที่ สอง เรามี Ad Set ค่ะ Ad Set คือกลุ่มโฆษณานะคะ เป็นชุดโฆษณาที่คุณสามารถตั้งค่าในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายและตำแหน่งที่วางโฆษณาได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วคุณยังตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องระบบ bidding หรือการประมูลโฆษณาได้ด้วย ในระดับนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าเลือกกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเลือกจาก core audience ใครก็ได้บนโลกใบนี้ที่เล่น Facebook นะคะ แล้วก็กำหนดเกณฑ์กลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการลงไป หรือจะใช้ custom audience กลุ่มเป้าหมายจากฐานข้อมูลที่คุณมีอยู่แล้ว หรือจะไปเลือก lookalike audience นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความคล้ายคลึงกันกับตัวต้นฉบับ ก็สามารถเอามาเลือกใช้ได้นะคะ ไปจนถึงตำแหน่งที่วางโฆษณานะคะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คุณสามารถเลือกลงโฆษณาได้ ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook เอง เข้าไปใน Instagram เข้าไปในแอปพลิเคชัน Messenger หรือว่า Audience Network ก็สามารถทำได้ค่ะ และในระดับสุดท้ายนะคะ อันนี้เราเรียกเขาว่า Ad หรือตัวโฆษณา ในระดับนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องคิดถึงแล้วก็ออกแบบออกมานั่นก็คือรูปแบบโฆษณาหรือว่าตัว Ad Format นั่นเองค่ะ รูปแบบโฆษณานั้นมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Single Banner ทำเป็นอัลบั้มก็ได้นะคะทำเป็น Carousel ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น Collection Ad หรือจะทำอะไรที่มัน Advanced กว่านั้นทำเป็น Canvas เนี่ยก็สามารถเอามาทำได้ด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อเราเรียนรู้เครื่องมือต่างๆแล้วเนี่ยและกำหนดสิ่งต่างๆไว้นะคะ ตั้งแต่แคมเปญ Ad Set แล้วก็ Ad จะทำให้เวลาที่คุณไปซื้อโฆษณาจริงเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คุณสามารถติดตามวิชาถัดไปจาก DIGI.U ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทอรี่สไตล์ ดอท คอม หรือทักมาสอบถามเพิ่มเติมผ่านทาง LINE Official Account ของเราที่ แอท ดิจิทอรี่สไตล์ แล้วพบกันใน DIGI.U นะคะ